ผ้าใยสังเคราะห์กับผ้าคอตตอนเนี่ยเขาใช้งานคือการเอาไปทำ CG นั่นเอง ฉาก microsheet เนี่ยตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆกับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ คือเราไม่ต้องไปซื้อพ็อปให้มันเยอะ ฉาก Limbo ก็เป็นฉากที่แนทเนี่ยใช้ในการถ่ายคอนเทนต์หลายๆคลิปใช้ถ่ายได้ทั้งกับคนแล้วก็สิ่งของเลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนแนตตี้จาก Aiman Studio นะคะ คลิปนี้แนทก็จะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยค่ะ ว่าฉากแต่ละชนิดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะแล้วก็เหมาะกับจะเอาไปทำอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าร้านเราเนี่ยมีฉากให้เลือกถึง สี่ ชนิดกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นผ้าใยสังเคราะห์ผ้าคอตตอน ฉาก microsheet แล้วก็ฉาก Limbo นะคะ ซึ่งก็จะเป็นฉากที่คนเนี่ยนิยมใช้กันเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูฉากแรกกันเลยนะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็น สอง ตัวนี้เลยค่ะแนทก็จะขอพูดผ้าใยสังเคราะห์กับผ้าคอตตอนเนี่ยเปรียบเทียบคู่กันไปเลยค่ะทุกคน เพราะว่า สอง ตัวนี้นะคะเขาใช้งานเหมือนกันค่ะทุกคนนั่นก็คือการเอาไปทำ CG นั่นเองทุกคน ก็คือการที่เราเนี่ยจะตัดฉากหลังออกไปนะคะ โดยการที่คีย์ green screen ออกนะคะ แล้วก็เก็บตัวแบบเอาไว้เพื่อที่จะเอาตัวแบบเนี่ยเอาไปใส่ในสถานที่ต่างๆนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูเรื่องเนื้อผ้ากันเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเขาใช้งานเหมือนกันก็จริงแต่ว่าเนื้อผ้าเขาเนี่ยแตกต่างกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่ผ้าตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ ทุกคนด้านขวามือของแนทก็จะเป็นผ้าใยสังเคราะห์ค่ะทุกคนตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นเนื้อผ้าที่แข็งแล้วก็ไม่ย้วยง่ายนะคะแล้วก็อยู่ทรงด้วยทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพอขึงเสร็จแล้ว ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็ต้องมีข้อควรระวังนิดนึงนะคะ ก็คือว่าอย่าให้ยับหรือว่าสกปรกนั่นเองทุกคนเพราะตัวนี้เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะซักได้หรือว่ารีดได้นะคะ เวลาเก็บเนี่ยก็ต้องม้วนเก็บเอาไว้แบบนี้เลยค่ะ ถัดมานะคะ ด้านซ้ายมือของแนทก็จะเป็นผ้าคอตตอนนั่นเองทุกคน ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะเขาก็จะมีเนื้อผ้าที่อ่อนแล้วก็ค่อนข้างย้วยนะคะ แล้วก็ไม่ได้อยู่ทรงแบบผ้าใยสังเคราะห์นะคะ ทุกคน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาก็คือเขาสามารถซักได้รีดได้นะคะ เวลาที่เราเนี่ยจะพับเก็บพกพาไปไหนหรือว่าใช้เสร็จอะทุกคน ก็คือพับได้เลยแล้วก็พกพาสะดวกนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเลอะหรือว่าจะยับเพราะว่ารีดได้นะคะ แล้วก็ซักได้ ซึ่งก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับความแตกต่างของเนื้อผ้าของเจ้าสองตัวนี้ แต่ว่าในเรื่องของความเหมือนกันเนี่ยก็คือเขาเหมาะที่จะใช้ทั้งเป็นฉากสีเขียว สีขาว สีน้ำเงิน แล้วก็สีดำนั่นเองค่ะทุกคน เพราะว่าเขาเนี่ยเหมาะกับการไปใช้ CG อย่างที่แนทบอกนะคะ แต่ว่าถ้าจะเอาไปให้ใช้เป็นฉากสีสันเพื่อที่จะเอามาถ่ายคอนเทนต์เนี่ยสองตัวนี้ก็จะอาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์นะคะ แต่ว่าถ้าเอาไปใช้ในเรื่องของงานที่ไม่เน้นความเนียบของผ้านะคะ ตัวนี้เหมาะมากๆค่ะทุกคน เดี๋ยวก่อนเราจะไปดูฉากถัดไปนะคะ เดี๋ยวแนทก็จะวางผลลัพธ์เอาไว้ให้ดูด้วยนะคะ ทุกคนว่าใช้งานแล้วเนี่ยผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูฉาก microsheet กันเลยค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะเซตเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาใช้งานเนี่ยก็จะเป็นแบบที่ทุกคนเห็นเลยก็คือใช้ได้แนวนี้นะ แล้วก็หรือว่าจะเอานอนวางนอนไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งฉาก microsheet เนี่ยก็จะมีขนาดประมาณนี้นะคะ ของทางร้านเราตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆกับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ ที่เอาไว้ถ่ายกับสินค้านั่นเอง เพราะว่าเขาเนี่ยเหมาะกับเอาไว้ใช้ถ่ายกับวัสดุที่มีขนาดเล็กนะคะ ทุกคนใครที่ขายของออนไลน์นะคะ ก็ ต้องถ่ายสินค้าลงช่องทางต่างๆใช่ไหมทุกคนตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะแล้วก็เหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายเครื่องดื่มแล้วก็อาหารด้วยค่ะทุกคนเพราะว่า microsheet ตัวนี้นะคะเขามีผิวเรียบเนียนแล้วก็กันน้ำด้วยทุกคนเวลาทำหกนะคะก็คือสามารถเอาผ้าเนี่ยเช็ดได้เลยทุกคนข้อดีของเขานะคะก็คือการที่เขาเป็นพลาสติก พี วี ซี อ่ะทุกคนเวลาที่เราใช้งานไปนานๆนะคะต่อให้ใช้ไปเป็นปีเนี่ยก็ไม่ทำให้รู้สึกว่าเขาเนี่ยเก่าลงเร็วนะคะแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องไปซื้อพ็อปให้มันเยอะแล้วก็ยุ่งยากในการเก็บด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าแผ่นเดียวเนี่ยก็ดูแบบเป็นพ็อปมาแล้วนะคะก็ตอบโจทย์มากๆค่ะสำหรับสายพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะหรือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์คนไหนนะคะที่มีพ็อปเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะสามารถซื้อ microsheet แบบสีพื้นได้นะคะทางร้านของเราเนี่ยมีถึงเก้าสีเลยแล้วก็เดี๋ยวแนทนะคะจะแปะผลลัพธ์ที่ใช้งานจากฉาก microsheet ไว้ให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะ มาถึงฉากสุดท้ายกันแล้วนะคะทุกคนนี่เลยนั่นก็คือฉาก Limbo นั่นเองซึ่งก็เป็นฉากที่แนทเนี่ยใช้ในการถ่ายคอนเทนต์หลายๆคลิปที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะแล้วก็ยังเป็นฉากที่มืออาชีพเนี่ยนิยมใช้กันมากที่สุดด้วยค่ะเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะคะเขาสามารถใช้ถ่ายได้ทั้งกับคนแล้วก็สิ่งของเลยค่ะแล้วเขาก็เป็นฉากที่สามารถใช้ความกว้างได้มากที่สุดนะคะมีผิวเรียบเนียนแล้วก็มีสีสันที่สดใสด้วยค่ะทุกคนซึ่งร้าน Aiman Shop ของเรานะคะก็มีฉาก Limbo มาให้เลือกเยอะถึงหกสิบสองสีกันเลยทีเดียวค่ะทุกคนแล้วฉาก Limbo นะคะเขาก็เป็นกระดาษเนื้อหนาแล้วก็ค่อนข้างเหนียวนะคะไม่ยุ่ยง่ายขาดง่ายแน่นอนทุกคนแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะเขาก็ต้องการการเก็บรักษาที่ดีมากๆค่ะทุกคนเพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเขาเปื้อนหรือว่าเลอะแล้วนะคะก็จะไม่สามารถทำความสะอาดได้ค่ะก็ยังไงเดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้งานฉาก Limbo กันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับข้อมูลความแตกต่างของฉากทั้งหมดสี่ชนิดที่แนทบอกไปเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ตัดสินใจได้แล้วนะคะว่าตัวเองเนี่ยเหมาะที่จะใช้กับฉากอะไรนะคะก็สามารถเข้ามาดูสินค้าใหม่ได้ก่อนใครที่หน้าร้าน Aiman Shop เลยนะคะแล้วคลิปหน้าแนทจะมาตอบคำถามอะไรเพื่อนๆอีกก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ได้ที่ช่อง Aiman Studio อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดไอเทมอะไรดีๆจากแนทอีกนะคะแล้วคลิปนี้แนทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย